เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเราก็มาอยู่กันกับในซีรีส์ที่หายไปกันนานนะกับการรีวิวตัวละครเกิดใหม่นะครับครั้งนี้ตัวละครที่ผมจะหยิบมารีวิวก็คือเคียวราคุชุนซุยเวอร์ชันนิยาย เกิดใหม่นะแน่นอนว่าซีรีส์นิยายก็เป็นซีรีส์ limited นะตอนนี้หลายคนรอร่างบังไคนะครับร่างบังไคยังไม่มาไปดูเกิดใหม่ก่อนแล้วกันนะครับจริงๆเคียวราคุเนี่ยเกิดใหม่มาได้เป็นเดือนแล้วนะน่าจะประมาณเดือนกว่าสองเดือนแล้วนะครับแต่ว่าหลังๆผมไม่ค่อยว่างด้วยนะคลิปก็เลยไม่ค่อยได้ลงนะไอ้พวกคลิปดงคลิปดองไม่ได้มีอัดทิ้งไว้นะครับพวกตัวละครเกิดใหม่เนี่ยก็เลยไม่ได้ลงนะครับเดี๋ยววันนี้จะเริ่มมาลงเพิ่มมากขึ้นแล้วกันสำหรับตัวละครเกิดใหม่นะครับก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของข้อมูลของเคียวราคุกันก่อนเลยนะว่าหลังจากการเกิดใหม่ดีขึ้นเยอะขนาดไหนนะครับ ในส่วนของข้อมูลตัวละครของเคียวราคุนะครับแน่นอนว่าเป็นเผ่าเยมทูตแล้วก็หัวหน้าหน่วยเหมือนเดิมนะออกแบบเป็นตัวละครสีแดงสาย skill ค่า เอส พี หลังจากการเกิดใหม่นะอยู่ที่ แปดร้อยแปดสิบหก หน่วยนะก็ค่อนข้างที่จะสูงนะแต่ว่าหลังๆตัวละครเกิดใหม่เนี่ยเขาเหยียบแบบ เก้าร้อย หรืออาจจะแบบ แปดร้อยเก้าสิบ เศษๆนะแปดร้อยเก้าสิบ กว่าๆดินะคือแบบเกือบจะเก้าร้อยกันหมดแล้วนะอันนี้ยังแปดร้อยแปดสิบหกหน่วยอยู่นะครับแล้วก็เคียวราคุเป็นผู้สังหารไร้สังกัดนะตีไร้สังกัดได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับลิงก์ดั้งเดิมเป็นในเรื่องของลด cooldown skill อยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่พอเกิดใหม่คุณจะได้ในส่วนของถ้าเกิดตีใส่ตัวละครติด แผลฉกรรจ์อยู่ damage แรงขึ้น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้ก็เป็นลิงก์เกิดใหม่อัปเกรดนะครับเพราะว่าเปอร์เซ็นต์มันได้เยอะกว่าเดิมปกตินะปกติจะได้อยู่ ยี่สิบเนาะอันนี้ให้มา ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ ลิงก์ของเคียวราคุเนี่ยแน่นอนว่ามันค่อนข้างเฉพาะทางนะครับต้องใช้กับตัวละครที่ทำศัตรูติดแผลฉกรรจ์ได้บ่อยๆถึงจะ work ในการใช้งานนะครับเรามาดูในส่วนของความสามารถต่างๆที่เคียวราคุได้รับกันบ้างนะครับแน่นอนว่าหลังจากการเกิดใหม่มีการเพิ่ม skill passive มาให้ด้วยนะอย่างแรกหลบฉุกเฉินนะครับกันไฟ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สามารถยกเลิกการ์ดศัตรูได้อันนี้ดีเลยนะสามารถตีทะลุการ์ดศัตรูได้นั่นเองนะครับ Ability ที่เคียวราคุได้รับนะครับความแรงโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์นะความแรง skill ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ความแรงทำให้ตาย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีในเรื่องของเพิ่มความกว้าง skill มาให้ด้วยอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ตัวนี้เล่นได้ค่อนข้างง่ายกว่าเดิมแน่นอนมีทั้งความกว้างทั้งยกเลิกการ์ดนะก็เล่นได้สบายอยู่แล้วนะครับเบิ้ล hit skill บวกหนึ่งนะครับแล้วก็เมื่อทำศัตรูติดสถานะปกติติดนานขึ้นสองวินาทีนะเพิ่มโอกาสให้ตัวละครเผ่าไร้สังกัดติดสถานะผิดปกติได้ง่ายขึ้นอีกด้วยอันเนี้ยดีเลยนะโดยส่วนตัวผมมองว่าดีเลยนะมันดียังไงมันเป็น ability ที่อยู่กับตัวละครยุคใหม่ครับนะอันนี้เป็นตัวละครเกิดใหม่ที่มีอันนี้ผมมองว่าโคตรเจ๋งนะครับเพราะปกติเนี่ยเขาจะกำหนดสองอย่างด้วยกันนะก็คือแบบทั้งเผ่าทั้งสีอะไรประมาณนี้นะแบบ ไร้สังกัดสีเขียวนะมันข้อกำหนดมันเพิ่มมาหนึ่งอย่างอ่ะมันก็ มันก็ใช้งานยากแล้วนะอย่างก่อนหน้านี้เนี่ยต้องตีใส่พวกตัวละครสีเขียวใช่ปะสมมติว่าเป็น ability แบบนี้แล้วกันต้องตีเฉพาะตัวละครสีเขียวแล้วก็เผ่าไร้สังกัดด้วยเนี่ยมันมีข้อกำหนดเยอะไปหน่อยอันเนี้ย คุณจะเป็นไร้สังกัดสีอะไรแล้วแต่นะเพิ่มโอกาสให้ติดสถานะปกติได้ง่ายหมดเลยนะครับเพิ่มความแรงเมื่อโจมตีใส่ตัวละครติดแผลฉกรรจ์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยรวมกับลิงก์เลยเป็น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ combo กับ ability เพิ่มโอกาสให้ติดสถานะปกติได้ง่ายขึ้นด้วยนะครับทำให้เราตีใส่พวกตัวละครเผ่าไร้สังกัดเนี่ยมันแทบจะติด แผลฉกรรจ์ตลอดนะพอมันติดเนี่ย damage ก็รุนแรงขึ้นนะครับลดค่าป้องกันศัตรูด้วยนะศัตรูที่ถูกการโจมตีจากทำให้ตายของเคียวราคุจะถูกลดค่าป้องกันไปแล้วก็ ability อัปเกรดที่แบบ เจ๋งมากๆเลยก็คือตัวของเคียวราคุจะได้ boost เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลาหนึ่งถ้าเกิดเจ้าตัวทำศัตรูติดสถานะผิดปกติครับนะผมเลยมองว่า ability ของเคียวราคุเนี่ยว้าวมากในบรรดาตัวละครเกิดใหม่นะครับค่าพลังเนี่ยไม่ได้ว้าวมากนะค่าพลังก็คือแบบ กลางๆค่อนข้างสูงสำหรับตัวละครเกิดใหม่ในยุคนี้นะครับแต่ ability เนี่ยผมมองว่าดูดีเลยนะครับมันมี ability support ครบยกเลิกการ์ดนะ ความกงความกว้างนะครับทำให้ศัตรูติดแผลฉกรรจ์ง่ายพอติดแผลฉกรรจ์คุณได้อะไรคุณได้ความแรงที่มันเพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลนะตีใส่ตัวละครติดแผลฉกรรจ์แรงขึ้น หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ได้ boost เอช พี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยคือภาพรวมดูดีเลยหลังจากการเกิดใหม่ของเคียวราคุในการเอาไปเล่นจริงนะครับต่อมามาดูในส่วนของการแนะนำต่างๆกันบ้างนะครับเริ่มแรกเรามาดูในส่วนของการแนะนำคัมภีร์ก่อนนะครับแน่นอนว่าสาย skill อย่างเคียวราคุนะครับผมก็จะแนะนำแบบนี้เลยคือขึ้นต้นด้วย เอส พี ช่องสอง เอฟ ซี เอส ช่องสาม เอ ที เค แล้วก็ปิดท้ายเป็น เอส พี สาม ดาวคุณจะได้ความแรงที่แรงที่สุดนะครับตัวนี้เนี่ยไม่ได้เทพในการตีกิ่วแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องอ่าเน้นค่า cri อันแรกก็ได้นะเน้น เอส พี ไปเลยนะครับหรือเพื่อนๆอยากจะเอาไว้ทำเป็นลิงก์โดยเฉพาะนะครับมันเป็นลิงก์เฉพาะทางก็จริงนะแต่ถ้าเกิดอนาคตมีตัวละครที่ดึงประสิทธิภาพลิงก์ของเคียวราคุได้ดีเนี่ยเพื่อนๆอาจจะอัพคัมภีร์เป็นสายลิงก์เลยก็ได้ก็คือใช้ เอส พี กับ เอ ที เค นะครับช่อง เอฟ ซี เอส ตัดทิ้งไปได้เลยเพราะว่าถ้าเกิดเป็นลิงก์เนี่ยมันจะไม่แสดงผลค่า เอฟ ซี เอส นะครับมันจะไม่ไปบวกโบนัสในเรื่องของ ability น้ำหอมนะก็ใช้เป็น เอส พี เอ ที เค ปิดท้าย เอส พี สาม ดาวนะอันนี้คือในส่วนของการใช้เป็นลิงก์เป็นหลักนะครับแล้วก็ในส่วนของเครื่องประดับและก็ลิงก์ต่างๆที่ผมแนะนำนะครับก็เหมือนเดิมนะสาย skill ผมใส่ของแบบนี้เลยเน้นในเรื่องของพลังกดดันวิญญาณเน้นในเรื่องของความแรง skill เป็นหลักนะครับถ้าเกิดไม่มีอันใดอันหนึงปรับเปลี่ยนได้นะคุณจะใส่เป็นพวกแบบ เป็ดทองนะ awake เป็ดธรรมดา awake หมวกอะไรพวกเนี้ยที่แบบบวกความแรง skill อะไรพวกเนี้ยนะคุณใส่มาได้เลยบวกความแรง skill บวกความแรงพลังกดดันวิญญาณบวก cri อะไรพวกเนี้ยคุณใส่มาได้เลยนะครับใส่ตีมุดดินใส่บวกทำให้ตายยังได้เลยแต่ว่าออฟลองขอเป็นพลังกดดันวิญญาณนะครับส่วนลิงก์แนะนำว่าเน้นในเรื่องของลด cooldown skill เป็นหลักถ้ามีลด cooldown skill ที่บวกความแรงต่างๆแบบผมจัดมาได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ability ติดตั้งโบนัสน้ำหอมที่ผมแนะนำนะครับโดยส่วนตัวผมผมยังไม่ได้ทำนะครับเพราะว่าลิงก์ของเคียวราคุณปัจจุบันตอนนี้ผมยังไม่มีตัวละครที่ได้ใช้นะยังไม่มีตัวละครที่เอามาดึงประสิทธิภาพตัวเขานะครับอย่างมากตอนนี้เคียวราคุของผมคือเอาไว้เล่นเคลียร์หอคอยเป็นหลักนะครับก็ถ้าเกิดใครชอบเคียวราคุเวอร์ชันนี้อยากจะทำ ability น้ำหอมนะครับผมแนะนำว่าเลเวลสิบห้านะเลเวลสิบห้าเลเวลยี่สิบเนี่ยเอาเป็นในเรื่องของเลือดเต็มบวกค่าโจมตีทั้งหมด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับบวก เอส พี นะครับผมขอแนะนำสองอย่างนั้นนะครับซึ่ง ถ้าคุณทำแค่เลเวลสิบห้าผมขอแนะนำว่าเอาเป็นบวก เอส พี เป็นหลักแล้วกันเพราะว่าอะไรเพราะว่าเผื่อคุณเอาไปใส่เป็นลิงก์นะครับจะได้ไม่ต้องถอดเข้าถอดออกนะสำหรับคนที่แบบขี้เกียจเปลืองของนะครับเพราะ ability น้ำหอมเนี่ยมันถอดเข้าถอดออกได้ตลอดเวลาละขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยว่าจะเปลี่ยนปรับเปลี่ยนตอนไหนนะแต่ถ้าขี้เกียจเปลี่ยนนะไม่อยากแบบถอดเข้าถอดออกก็เลเวลสิบห้าแนะนำว่าเป็นบวก เอส พี นะเผื่อใครที่แบบทำแค่เลเวลสิบห้าอันเดียวแล้วเผื่อเอาไปใช้เป็นลิงก์ในอนาคตนะครับ ability อื่นๆก็ใช้งานได้เช่นกันพวกตีมุดดินเพิ่มระยะการ dash ใช้ได้หมดเลยขึ้นอยู่กับตามเพื่อนๆว่าเพื่อนๆอยากจะเล่นประมาณไหนแต่ส่วนตัวผมแนะนำเป็นเรื่องของเลือดเต็มกับบวก เอส พี ตามที่ว่ามานะครับมาดูในส่วนของ gameplay กันบ้างนะครับผมจะเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนนะการโจมตีปกติของเคียวราคุจะเป็นการโจมตีระยะประชิดสี่ครั้งด้วยกันนะครับแบบนี้เลย ในส่วนของ skill ที่หนึ่งจะเป็นการพุ่งไปโจมตีข้างหน้าสองจังหวะด้วยกันนะครับแบบนี้เลย ในส่วนของ skill ที่สองจะเป็นการรวบศัตรูก่อนแล้วก็ระเบิดอีกทีหนึ่งนะครับเป็นการโจมตีสองจังหวะแบบนี้นะครับ ในส่วนของ skill ที่สามนะครับจะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าแบบนี้เนาะ
ご愁傷様だよ。ご愁傷様だよ。
มาดูในส่วนของแอนิเมชันถ้าไม่ตายกันบ้างนะครับ
あれも嘘かい？そうかい。残念だよ。始めちゃおう。
เอาละเรามาเล่นดันที่มันยากๆกันเลยนะดันนี้เป็นดันโบนัสเก็บแต้มนะ monster level สองร้อยมี super armor แน่นอนว่ามันโคตรถึกเลยนะครับเคียวราคุก็จะเล่นลำบากนิดนึงแต่ว่าพอไหวนะครับก็ถ้าได้ติด เอส พี แบบนี้อ่า damage แรงนะแรงกว่าเดิมเยอะแน่นอนนะครับแต่ถ้าเกิด เอส พี หมด damage ก็จะ drop ไปนะคือเคียวราคุเนี่ยมันเอาไว้เล่นกับไร้สังกัดครับแต่พอเจอเผ่าอารันคามก็เล่นลำบากนิดนึงนะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมผมว่าเล่นได้นะครับ skill ที่หนึ่งเคียวราคุเนี่ย ผมว่ามัน ใช้ลำบากนิดนึงนะไม่ได้ถึงกับห่วยสุดขนาดนั้นแต่ว่า มันเป็น skill พุ่งที่สองจังหวะนะแล้วมันช้านิดนึงคุณดูดิปึ๊บปึ๊บเห็นปะ มันต้องรอหมุนจังหวะแรกแล้วก็หมุนจังหวะที่สองอีกนะอันเนี้ยน่าเสียดายนะครับเออถ้าเกิด monster เป็นเผ่าอารันคาเอ้ยเผ่าไร้สังกัดเนี่ยมันจะเล่นง่ายกว่านี้มากนะเพราะอะไรเพราะว่าเราตีไปศัตรูแทบติด แผลฉกรรจ์ตลอดอะนะแต่พอศัตรูไม่ค่อยติดแผลฉกรรจ์เนี่ยมันก็ damage drop เนาะทั้งในเรื่องของการ boost ทั้งในเรื่องของอาตีใส่ตัวละครติดแผลฉกรรจ์นะ damage มันจะ drop ไปทันทีเออ gameplay เคียวราคุเนี่ยผมมองว่าภาพรวมก็กลางๆแล้วกัน skill สามผมมาชอบนะแต่ว่า skill หนึ่ง skill สองผม ผมว่ามันช้าไปนิดนึงในการออกแอนิเมชันจนครบนะเออมันอาจจะช้าไปนิดนึงเนี่ยอย่างท่าหนึ่งเห็นปะท่าหนึ่งเนี่ย คุณกะระยะพุ่งไม่ได้ด้วยอย่างบางตัวละครคนอื่นเนี่ยเขากะระยะพุ่งใช่แต่เคียวราคุเนี่ยมันหมุนตั้งแต่ตรงแรกเลยแล้วมันค่อยทำ damage อีกทีช่วงปิดนะมันไม่เหมือนแบบพุ่งตุ้มเดียวจบอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องเข้าไปถึงตัวละครก่อนแล้วค่อยกด นะมันจะแตกต่างจาก skill หนึ่งบางตัวละครที่เป็น skill พุ่งแบบ พุ่งไปทำ damage อะนะอันนี้คือแบบมันทำ damage ตั้งแต่ตอนสตาร์ตตัวนะครับก็ต้องแบบเข้าไปไกลนิดนึงนะอันนี้ผมมองว่าเป็น อ่าข้อเสียในด้านของ gameplay เคียวราคุแล้วกันเห็นไหมไอตัวแรกมันโดนแต่ตัวสองไม่โดนเพราะตัวสองมันไม่ได้อยู่ในระยะการฟันครั้งแรกนะครับเออเนี่ยถ้าสองก็ช้าไปหน่อยเจอ monster มี super armor ซึ่งเอาจริงๆ monster มันก็ไม่ได้มี super armor เยอะขนาดนี้หรอกนะครับอันนี้มันเฉพาะแค่แบบดันพิเศษตรงนี้นี่เองนะผมแค่เอามาให้ดูประสิทธิภาพว่าถ้าเล่นดันที่มันแพ้ทางดันที่มันแบบ ไม่ได้ง่ายอ่ะมันเล่นไหวไหมก็พอไหวนะอันนี้ขนาดน้ำหอมแค่เลเวลสิบนะคนดูไม่ได้เลเวลยี่สิบนะน้ำหอมผมเนี่ย เออต้องรีบ dash เลยเสียว เออเจอ monster มี super armor นี่ค่อนข้างมีปัญหาระดับหนึ่งนะแต่ก็ เล่นได้ครับ <laughs> ยังอยู่ในระดับที่เล่นได้นะเออไม่ full ด้วยนะครับคัมภีร์ผมทำแค่ เอส พี เท่านั้นนะไม่ได้ทำในเรื่องของ cri ถ้าทำในเรื่องของ cri มา damage บวกขึ้นกว่าเดิมเยอะนะครับหรือถ้าเกิดทำ ability น้ำหอมเพิ่มก็ damage เพิ่มกว่าเดิมเยอะนะโดยส่วนตัวผมมองว่าเป็นตัวละครเกิดใหม่ที่มี ability ในการเล่นกับตัวเอง ดูดีที่สุดแล้วในตอนนี้นะสำหรับตัวละครเกิดใหม่ที่เกิดใหม่มาแล้วรู้สึกว่าว้าวเลยในเรื่องของ ability ในการเอาไปเล่นนะครับ อืม นี่เนี่ยไม่ติด เอส พี เลย <laughs> นะไอ้ยักษ์น่ารำคาญมาก ปึ๊บ นี่หลายคนรอร่างบางใครเอาร่างนี้ไปเล่นขำๆก่อนโอ้โหว่าแล้ว damage drop เลยทีนี้ damage drop เลย ตัวทันที โอ้โหแล้วเยอะด้วยไงเออแล้วแล้วแบบมันยังไม่หมดด้วยไง หืม ด่ามันแคบไรนี่หมุนคุณดูดิคุณดูมันหมุนนะด่ามันแคบๆแล้วมันหมุนแล้วมันมี super armor โคตร combo เลยผมบอกเลย นะ combo มากเอออ่ะเจอบอสแล้ว หวังว่าเราเก็บเลือดเลือดเต็มเอามีไอเซนด้วยว่ะ ไอเซนเก็บหมดปะเนี่ย ขอโชว์ทำให้ตายก่อนได้ไหม ขอโชว์ทำให้ตายหน่อยเออ
あれも嘘かい？
นี่เกี่ยวก้อยสัญญา
そうかい。残念だよ。
อีกทีหนึ่ง
あれも嘘かい？
อยากปิดสวยๆ
そうかい。
เขาติดแผลฉกรรจ์ด้วย
残念だよ。
damage ก็จะแรงขึ้น ปรับโอเค ภาพรวมก็ประมาณนี้ในการเล่นของเคียวราคุนะครับถ้าเจอดันที่ยากเกินไปอ่ะแน่นอนมีปัญหา
ソウルソサエティを存続させるのが僕たちの仕事だからね。
สำหรับเคียวราคุหลังจากการเกิดใหม่นะครับผมมองว่าตัวนี้เนี่ยมันมาเกินที่คาดหวังในด้านของการเอาไปเล่นนะตัวนี้เอาไปเล่นได้ดีกว่าเดิมแน่นอนนะทั้งเรื่องความลงความแรงนะแล้วก็ ability support ในการเล่นที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยผมมองว่าเล่นได้สบายเลยพวกดันหอคอยเนี่ยนะครับผมว่าไปได้เลยนะครับมันดูดีกว่าตัวละครเกิดใหม่หลายๆตัวเลยนะผมใช้คำว่าดูดีสุดแล้วกันในบรรดา ability ตัวละครเกิดใหม่ที่ ผมดูมานะส่วนตัวผมยกให้เคียวราคุเนี่ยเป็นตัวละครเกิดใหม่ที่ดีที่สุดละในเรื่องของการเอาไปเล่นเองนะไม่ได้เป็นในส่วนของลิงก์นะครับเพราะว่า ability หลังจากการเกิดใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเนี่ยมันใช้งานได้จริงเยอะมากนะครับแล้วมันก็ดีด้วยนะเป็น ability ยุคใหม่เลยถ้าเพื่อนๆมีก็แนะนำให้ไปทำแล้วกันนะเผื่อเอาไปใช้เป็นโควต้าทางเลือกในการลงเล่นหอคอยนะครับหลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ยพวกตัวเกิดใหม่เนี่ยเสียดายมันไม่เห็นเก่งเหมือนตัวละครยุคใหม่มันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับตัวละครเกิดใหม่จะให้มันทัดเทียมกับตัวละครยุคใหม่เลยไม่ได้หรอกอย่างเคียวราคุเนี่ยโอ้กี่ปีแล้วนะห้าปีได้แล้วมั้งนะน่าจะแบบ โอ้โหห้าหกปีแล้วสำหรับเคียวราคุเวอร์ชันเนี้ยเกมเรานี้คือแบบเข้าสู่ฉลองครบรอบสิบปีนะไม่ดิอ่าตอนเนี้ยเข้าสิบปีเป็นที่เรียบร้อยอย่างเป็นทางการแล้วนะเคียวราคุเนี่ยออกมาก่อนฉลองครบรอบห้าปีนะคุณก็คิดดูว่ามันนานขนาดไหนนะครับแต่ว่าสภาพของเขาในณปัจจุบันตอนนี้เนี่ยมันเล่นได้ดีระดับหนึ่งเลยมันไม่ได้แย่ขนาดที่แบบเล่นไม่ได้อะผมมองว่ามันมันโอเคกว่าเดิมเยอะมากเพราะว่าความลงความแรงเพิ่มมาให้แบบเห็นชัดเจนนะส่วนลิงก์อาจจะใช้งานเฉพาะทางหน่อยนะแต่ก็พอใช้ได้กับตัวของเขาเองนะครับก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงกับเคียวราคุเวอร์ชันนี้หลังจากการเกิดใหม่ก็บอกกันมาได้นะผมหวังว่าตัวละครเกิดใหม่เนี่ยอยากให้ได้แบบมี ability แบบเคียวราคุนะไอ้พวกที่แบบมี boost เอช พี แล้วก็ได้ความสามารถทำให้ศัตรูติดสถานปกติได้ง่ายขึ้นเนี่ยไอ้เนี่ยผมชอบเลยนะอยากให้มีเหมือนเคียวราคุเยอะๆนะครับก็ก่อนจากกันฝากกันไปด้วยนะครับกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในนำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องของผมด้วยเนาะและที่สำคัญตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายรายเดือนนะครับเริ่มต้นมีแค่เดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิกสามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องของผมได้นะครับถ้าเกิดคลิปนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะไว้เจอกันใหม่วันหน้าวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ